เดี๋ยวสิพาไปปลูก ปักลองกองพี่น้องซื้อมา ต้นละร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบละ ขุดหลุมไว้แล้วครับนี่ นี่คือลองกองปงปงชึง อยู่นี่บ่มีระบบน้ำนะครับไร่ตาผือ ต้องใส่ระบบน้ำธรรมชาติครับ ปลูกก็ต้องปลูกหน้าฝนครับหน้าแล้งบ่ไหวเอาน้ำมาหดชนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนครับปลูกก่อนเลย ลองกองครับพี่น้องขุดหลุมซ้ำนี้ละ เรียบร้อยครับ ลองกอง ไร่ตาผือฝากกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจมา ไร่ตาผือเรื่อยๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ